สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลนะฮะ อันนี้เป็นเหรียญของครูบาศรีวิชัยฮะ ออกที่ วัดดอยสุเทพฮะปีหนึ่งแปด เหรียญนี้เป็นเหรียญ ดังนะครับ เป็นเหรียญนิยมอีกเหรียญหนึ่งของ วัดดอยสุเทพ ถ้าคนไป search ดูใน เฟซบุ๊กก็จะมีเพจอยู่ เหรียญครูบาศรีวิชัยปีสองร้อยสิบแปด เขาบอกว่าพุทธคุณรอบด้านนะฮะอืม คือออกที่วัดพระธาตุพิธีใหญ่มากอะเชิญ เกจิอาจารย์ดังๆรุ่นเก่าอะหลายท่านนะมีทั้งหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อกวยหลวงปู่สุดวัดกาหลง หลวงปู่สิม วัดถ้ำผาป่อง เกจิอาจารย์ หลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่องก็เป็นเกจิอาจารย์สายวิปัสสนา แต่ว่ามี ได้ เสกเหรียญเหรียญหนึ่งก็ที่ดังก็คือเหรียญเมตตานะฮะนิยมเล่นหามาก ท่านเป็นพระเมตตาอีกรูปหนึ่ง ก็มีหลวงปู่แหวน สุจินโนนะฮะ ให้ดูด้านหน้านะครับ รุ่นนี้ ก็ เหรียญรุ่นนี้ก็จะมีทั้งต่อโค้ดไม่ต่อโค้ดอ่า เล่นหากันได้ครับ ให้จำพิมพ์หน้า แล้วก็ดูด้านหลังนะฮะ ดูด้านหลัง ดวงฮะ ดวงรอบดวงนี้จะต้องคมชัดนะฮะ ปีเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบแปดนะฮะพุทธาภิเษกวัดพระธาตุ ขอบเหรียญนะฮะ รอยหูเจาะแล้วก็ห่วงฮะ คือห่วงแบบนี้ก็คือ แท้ได้เลย นะห่วง แล้วก็ขอบเหรียญขอบตัด ข้างบน อ่าข้างบนจะมีหยักๆอย่างเงี้ย ขอบนี้ ตัดไม่สุดหยัก เท้าทางจังหวัดเชียงใหม่เขาเล่นหากันอยู่นะฮะ แต่ในเพจเขาขายประมาณ ยังราคาหลักร้อยอยู่ คนที่ ยังไม่มีพระอะไรแบบติดตัวแบบเกจิดังๆไม่ทันปีเก่าๆปีหนึ่งแปดนี่ก็ปีลึกอยู่นะครับก็ เกจิอาจารย์ดังๆหลายท่านมาพุทธาภิเษกให้ ที่วัดดอยสุเทพนะ พระธาตุดอยสุเทพนะครับก็เป็นเหรียญดีอีกเหรียญหนึ่งที่มาแนะนำ ก็เหรียญนี้ก็ดูลักษณะข้างหลังนะสวยงามมากนะครับ ให้ดูฮะ ความคมชัด ของเหรียญ ด้านหน้าก็รูปทรงก็พิมพ์แกะบล็อกมาเป็นอย่างนี้ฮะ มีรัดประคตมีประคำนะฮะ แล้วก็จะมี ที่เขาว่าบางคนก็บอกว่าบางรุ่นก็ ตอกโค้ดอะไรเล็กๆอะไรเงี้ย แต่ก็ ไม่ไม่จำเป็นว่าต้องมีโค้ดมีอะไรส่วนมากก็จะไม่มีโค้ดฮะ ไม่แน่ใจว่าโค้ดที่ตอกนะยังไงแน่ <laughs> ก็เล่นหาดูกันแล้วกันครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับขอบคุณที่สนับสนุนนะครับ ถ้ามีโอกาสอาจจะไปเที่ยวไปอะไรบ้างสวัสดีครับ